สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำหวานนะคะ อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ อาชีพก่อนหน้านี้นะคะ เป็นสาวโรงงานค่ะ เป็นสาวโรงงาน โรงงานอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็โรงงานอาหารสัตว์นะคะ เหตุผลที่มาทำแอปพลิเคชัน Droprich เพราะว่าน้ำหวานเป็นพนักงานสัญญาจ้างค่ะ เป็นพนักงานสัญญาจ้าง จ้างทุก สาม เดือน ห้า เดือน หก เดือน แล้วน้ำหวานเป็นเด็กตกงานนะคะ ตกงานบ่อยครั้งค่ะ ที่ตัดสินใจมาทำ Droprich เพราะว่าน้ำหวานสมัครงาน ยี่สิบ กว่าที่ไม่มีที่ไหนรับน้ำหวานเข้าทำงานเลยนะคะ น้ำหวานเลยตัดสินใจทำแอปพลิเคชัน Droprich ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ น้ำหวานมีรายได้เดือนละ สองแสน กว่าบาทค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำหวานทำแค่ ห้า เดือนนะคะ น้ำหวานได้รับกำไรจากแอปพลิเคชัน Droprich นะคะ เจ็ดแสน กว่าบาทแล้วค่ะ น้ำหวานขอฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน Droprich นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ ต่อให้เราจะไม่พร้อม ต่อให้เราจะไม่เคยทำต่อให้เราจะไม่พร้อมอะไรเลยก็ตาม เราก็ทำได้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะน้ำหวานเริ่มต้นที่ความที่ไม่พร้อมค่ะ ไม่พร้อมในที่นี้ไม่มีทั้งเงิน ไม่มีทั้งความรู้ แต่ที่นี่นะคะมีให้หมดเลยค่ะ